ในทุกการเดินทางเราจะได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย รวมทั้งการได้ผ่านสถานที่สวยงามที่หลากหลาย และในวันนี้การปั่นจักรยานเดินทางของผมก็มาถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วครับ กับการเดินทางผ่านจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดที่มีสถานที่สวยงาม และยังมีเส้นทางเลียบทะเลที่สวยงามมากๆอีกที่หนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าเป็นเส้นเลียบทะเลอ่าวไทยที่สวยที่สุดของภาคใต้เลยทีเดียว เส้นนี้เป็นเส้นทางระหว่างขนอมมุ่งหน้าสู่สิชล หรือที่เรียกกันว่าเส้นเขาพลายดำอ่าวท้องหยี
เช้าวันที่ สิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละจำไม่ได้แล้วหลายวันจัด
แม่เดินทางมาหลายวันจัด ผมก็เริ่มนับวันไม่ถูกแล้วครับ ก็ต้องรีบเก็บของเพื่อออกเดินทางกันละครับ
ตอนนี้เรากำลังออกจากขนอมครับ ในการเดินทางวันที่ ยี่สิบ กรุงเทพหาดใหญ่ปั่นหาพ่อ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเก้านาทีครับ ฤกษ์งามยามดี เราน่าจะเดินทางประมาณร่วมร้อยกิโลเมตรครับ ก็ไม่รู้จะถึงกี่โมงกันเพราะว่า รู้สึกเราจะผ่านเนินเยอะอยู่ในช่วงที่เข้าสิชล แล้วก็เป็นถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จ ก็คือเป็นถนนเชื่อมต่อขนอมสิชลครับลดระยะทางเดิมมันเป็นทางคนเดินทางแบบทางมอเตอร์ไซค์ทางเล็กๆก็ขยายมาให้กลายเป็นถนนที่สวยครับ เราก็จะผ่านเส้นนี้กัน วันนี้วันที่ ยี่สิบ การเดินทางก็ร่างกายก็ยังโอเคอยู่ ใช้ได้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย สำคัญคือยังไม่เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ เกิดการเจ็บ เมื่อทำให้เราปั่นไปได้เรื่อยๆค่อยๆสะสมระยะทางไป แล้วก็สะสมความสุขระหว่างทาง เราคงหาข้าวกินก่อนขึ้นเนินเนาะ เพราะว่าถ้าขึ้นเนินไปแล้วเนี่ย จะไม่มีแรงขึ้นไม่ใช่หรอก ขึ้นอย่างเดียวครับ สิชลเขาพลายดำ ด้านซ้ายเป็นทะเล ด้านขวาเป็นภูเขา ข้างหน้า เป็นทางชัน เออ เออ กินข้าวกินข้าวกินข้าวร้านอาหารตามสั่งพาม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  ดีครับ ดีครับผม
ปั่นจากไหนไปไหน
มากรุงเทพไปหาดใหญ่ครับ
จากกรุงเทพไปหาดใหญ่
ครับผม
มากี่วันแล้วครับเนี่ย
โอ้วันนี้ยี่สิบแล้วครับ ผม
โอ้นี่พี่คนเดียวครับ
ครับผม
คน touring มาเจอกัน เราก็ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวซึ่งกันและกัน แม้จะต่างพาหนะ แต่ความสุขที่ได้ก็ความสุขเดียวกันครับ ตอนนี้ได้เวลาไปปั่นถนนเส้นที่สวยที่สุดในทริปนี้กันแล้วครับ ถนนเลียบทะเลเส้นเขาพลายดำอ่าวท้องหยี กับระยะทาง แปด กิโลเมตร บนเนินเขาริมทะเล ความสุขระหว่างทางที่นักเดินทางจะเก็บเกี่ยวมาเป็นของตัวเองได้
เดินทางต่อครับ ที่เจอ พี่พี่ biker touring บอกว่าเนินเยอะมาก ขึ้นลงตลอดก็ ต้องไปครับเราเลือกแล้วเราจะมาทางนี้ ดูครับว่าวันนี้จะปั่นได้กี่โล นี่เราก็ ปั่นมาได้แค่สองโล ก็ไม่รู้ว่าจะถึงร้อยไหมก่อนหกโมงเย็น
ถนนสวยขนาดนี้เต็มไปด้วยภูเขาและทะเล นี่แหละครับ ความสุขของการปั่นจักรยานที่แท้จริง และนี่คือถนนเลียบชายทะเลเส้นเขาพลายดำอ่าวท้องหยี เส้นทางนี้ได้ขยายจากเส้นทางเดิมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากสัมผัส โดยได้เริ่มเปิดเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบแปด ตลอดความยาวเลียบทะเล แปด กิโลเมตร เราจะได้สัมผัสบรรยากาศทั้งภูเขาและท้องทะเลไปพร้อมกัน แถมที่นี่ยังเป็นที่อาศัยของกวางป่านับร้อยตัว ซึ่งใครโชคดีอาจจะได้พบเจอ แต่ผมโชคไม่ดีขนาดนั้น เพราะโชคเอาไปใช้กับท้องฟ้าในวันนี้ ที่ขอให้ฝนไม่ตกตลอดเส้นทางนี้แทน เพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวความสวยงามได้อย่างเต็มที่
ครับผม
สิ่งที่เห็นมานั้นคือความสวยงาม แต่ความเป็นจริงนั้นมัน กว่าจะขึ้นได้แต่ละเนิน โอ้โห เหลือเป็นงูเลยสิครับ
ซิกแซก
ว่าจะปั่นไปเอาโดรนบินตามสวยๆเหมือนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทำกัน แต่แค่ปั่นเอาให้รอดก่อนครับตอนนี้
โอ้ ไม่ไหว จูงก็ต้องจูงนะ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น มันช่างต่างกันเหลือเกิน จักรยานเปล่าต่อผมเนี่ย ทางอย่างเงี้ย ยังยากเลย ของเต็มคันรถอีก จะแรงที่ไหนไปขึ้น วันนี้ เดี๋ยวว่าร้อยโลเลยครับ เอาให้หลุด โซนนี้ก่อนนอนไหนค่อยว่ากัน ไม่อยู่กำลังตัวเองเลยจะมาเส้นนี้ มันมีกี่เนินเนี่ย นี่มันยังเพิ่งโอ้โห โอ้โห จูงไปตลอดทางเลยจะไม่ได้ เอาจริง จูงเร็วกว่า อย่าฝืนอย่าฝืน ไม่ใช่สายเขา ขอโทษครับขอโทษครับ อ่า เออกว่าจะผ่าน เจเนิน
ก็เมื่อปั่นไม่ไหวก็แวะพักถ่ายรูปบันทึกความทรงจำกันก่อน ก็ต้องคอยดูรถด้วยนะครับ อยู่คนเดียวก็ต้องถ่ายรูปเองสิครับ ผมก็ขอมีรูปคู่กับวิวสักรูปหนึ่งก็ยังดี
เนินอย่างเงี้ยยังพอคุยกันรู้เรื่อง
มาถึงช่วงที่ได้ปั่นจักรยานเก็บเกี่ยวบรรยากาศดีๆกันแบบจริงจังกันสักที เรียกได้ว่าปั่นขึ้นลงตลอดทาง แต่เพื่อแลกกับบรรยากาศแบบนี้เหนื่อยแค่ไหนก็ยอมแล้วครับ
อย่างนี้มันยังพอได้ดิ อย่าอยู่ๆหักขึ้นดิ
ก็ถ่ายบรรยากาศก็มาให้ดูกันแบบอิ่มๆเลยครับสำหรับถนนเส้นนี้
โอ้โห โอ้ย อ่าโอ้ยเดินนี้มันจะไปยังไงวะ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ส่งไม่ไหว อันไง
หมดโควต้าแล้วครับ เห็นเขาวิ่งผ่านกันไปอย่างสบายใจ
เอื้อ อ่าไม่ได้ แต่พี่กินเนิน
เหนื่อยไหม
โอ้
มาจากไหน
ขึ้นเรื่องมาจากกรุงเทพครับ
เดี๋ยวครับจับภาพหน่อย
ได้
ครับ
ครับผม
จากกรุงเทพนะจะปั่นไปไหน
ไปหาดใหญ่ อันนี้อีกไกลนะ
จากจากนี่เหรอ
เอาที่หมดหลุดเขาแล้ว
ก็ประมาณ สองกิโลได้
ข้าวที่กินนี่กะว่าปั่นแล้วเอาโดรนบินตามนี่ตอนนี้โอ้ยไหว
เนี่ยพ้นพ้นโค้งไปก็เป็นลงเป็นลง
โอเคทางลงค่อยดีนะ
โอเคโชคดีครับ
ได้ครับผมครับโชคดีครับผม
และช่วงพักเหนื่อยแบบนี้เราก็มาเตรียมถ่ายภาพสวยงามเพื่อประกอบการเล่าเรื่องกันดีกว่าครับ การจะใช้โดรนถ่ายการปั่นจักรยานก็ต้องเอารีโมทมาติดไว้ที่แฮนด์นะครับ เพราะโหมดติดตามออโต้ของโดรนจะตามได้เมื่ออยู่กับวัตถุใกล้ๆแต่จะไม่สามารถเก็บวิวได้มากพอก่อนจะมาปั่นทริปนี้เราจึงได้ทำการฝึกการปั่นไปถ่ายไปมาจากที่บ้านแล้วครับเมื่อถ่ายโดรนเสร็จเราก็ยังอยากเก็บภาพการปั่นมุมต่างๆ แต่มาคนเดียวแบบนี้ก็ต้องวิ่งสิครับ อยากได้ภาพไหนวิ่งถ่ายตัวเองเอา
การจะถ่ายตัวเองก็ต้องเนี่ยครับ วางกล้อง ปั่นไป ลงมาเก็บกล้อง แล้วก็ ไปจักรยานเอากล้องไปวางปั่นไป มันไม่มีคนถ่ายให้ก็ลองนี้ครับถ้าอยากได้ภาพสวยก็ต้อง ขยัน เดิน ขยัน ลาก แล้วก็วางกล้อง โอ้ จักรยานเรา เดี๋ยวเราไปหามุม รับภาพก่อน
คนอื่นอาจจะปั่นสบายๆแป๊บเดียวจบแต่ผมอยากซึมซับบรรยากาศดีๆแบบนี้นานๆจึง <laughs> ขอค่อยๆปั่นไปนะครับ แปดกิโลเมตรนี้เราปั่นไปร่วมสองชั่วโมงครึ่งได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศรอบด้านอิ่มเลยครับงานนี้
ไป ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆครับ ทางสวย ก็ต้องแลกมากับหยาดเหงื่อ โอ้ยนานๆจะได้ลง วันนี้ ตั้งเป้าว่า จะประมาณ เก้าสิบถึงร้อย เพิ่งได้สิบโล บ่ายแล้ว น่าจะถึงมืดอะวันนี้ แล้วจะนอนไหน ตอบไม่ได้ แล้วเราก็นึกว่าเราจะทางลาดเปล่าเลย เจอเขาอยู่ดี ยับครับวันนี้ ที่ผ่านมายังไม่เคยยับขนาดนี้ อื้อหือ ทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ย พี่ก็จะชันไปไหนเนี่ย หลังจากนี้ น่าจะเป็นทางลาบแล้วครับ ที่นี่คือ เขาพลายดำ นครศรีธรรมราช โอ้ยมันต้องหาอย่างนี้ดิ เอ้ยค่อยหน้าปั่นหน่อย ไอ้อะไรขึ้นคงขึ้นเขาไม่ไหว บ่ายสองสี่สิบครับ เรา ออกมาถนนใหญ่แล้วครับ เส้นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี ก็เราเหลือประมาณ ห้าสิบกิโล เราต้องใจถึงไม่เกินหกโมงครึ่งนะครับ คืนนี้เราน่าจะ พักรีสอร์ทเพื่อ น่าจะเอาเร็วแล้วก็ คือเราถึงมืดอะครับเราคงหาที่นอนยากแล้วก็พรุ่งนี้คงจะรีบออกเช้าเพราะว่า ไปทะเลน้อยก็อีกร้อยโล การเดินทางด้วยจักรยาน ด้วยสองขาด้วยแรงของเรานะครับ อาจจะถามว่าทำทำไม มันก็ มันได้หลายอย่างครับเพราะว่าการเดินทางมันมีให้เราเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเดินทางด้วยรูปแบบไหนก็ตาม แต่จักรยาน มันได้อะไรมากกว่านั้นนะครับ แน่นอนว่าเราได้ออกกำลังกาย แล้วเราก็ได้ความสุขในการที่เราได้เดินทางด้วยกำลังเรา เราก็อยากเดินทางด้วย ด้วยกายเราด้วยใจเราจริงๆ
วันนี้เราปั่นระยะทางร่วมร้อยกิโล เราก็ต้องมีจอดพักดื่มน้ำกันตลอดทางเพื่อเติมพลังครับ เพราะตอนนี้เราไม่มีเวลาเหลือพอให้กินข้าวแล้วครับ
ตอนนี้สี่โมงสี่สิบห้าครับอีกสามสิบสองกิโลเมตรเราจะถึง ตัวเมืองนครศรีธรรมราชเราน่าจะที่พักที่นั่น อ๋อ อายุอ่ะอะไรเฮีย
อายุสมุย
อ๋อสมุย
ไปอาจายกับมอเตอร์ไซค์
อ๋อมอเตอร์ไซค์โอ้อ่า
หาดใหญ่
I go to หาดใหญ่
อ๋อ
อ่าอ่า อ่า today I I will อ่าอะไรหาดใหญ่ I ride from Bangkok to here twenty day.
Bangkok here, twenty days.
twenty day.
Oh, you stop, stop slowly.
Yeah, uh, I have travel uh camera
Oh, okay, okay. Photo, stop. Yes, yes.
uh make a walk YouTube อ่าฮะ
Okay, see you, Kapika.
โอเค see you good luck. ตอนนี้เวลา ห้าโมงสิบนาทีเหลืออีกสามสิบกิโลครับ ตอนนี้น่าจะ รวมๆแล้วกิโลที่เก้าร้อยได้ครับ ของการเดินทางปั่นหาพ่อกรุงเทพหาดใหญ่ พระอาทิตย์ก็ จะหายแล้วครับตอนนี้เราก็เริ่ม เปิดไฟที่มีครับ ก็มีทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ อย่างดีที่ ถนนยัง เส้นใหญ่แล้วก็มีไฟ ตลอดแนว ทำให้เรา ยังรู้สึกเซฟในการปั่น กินเป็นมื้อเดียววันนี้ ถึงปั่นจักรยานใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน วันนี้ตอนนี้ไป สองพันหกร้อย แคลแล้วครับสำหรับของวันนี้ ถ้านับรวมแต่ต้นนี้ก็น่าจะ เกิน สองหมื่น ไปแล้ว สองสามหมื่น นะน่าจะมี ในยี่สิบวัน อ่า ไปหาดใหญ่ครับ <laughs> มาจากกรุงเทพครับ อ่าพักในเมืองครับแต่เดี๋ยวดูโรงแรมก่อนครับ มันยังยัง
ก็มีสามร้อยสี่ร้อยมีห้าร้อย
อ่าฮะ ก็เอาถูกเพราะพรุ่งนี้เช้าก็ปั่นต่อแล้วครับแล้วนี่พี่คนแถวนี้ครับ อ๋อ วันนี้ออกมาจากขนอมครับ ไปขึ้นในนี้มาเขาพายดำพี่ โอ้ยลากจูงอย่างเดียวเลยพี่
ในหมู่บ้านผมมาพักได้นะ
อ๋อ
เป็นเหมือนสโมสรนะฮะ
อ๋อ ตั้งใจว่าจะไปนอนสบายๆสักคืน เพราะว่านอนเต็นท์มาสองสามวันติดแล้วไงพี่ก็ สองสามวันก็จะพักโรงแรมทีนึงอะไรเงี้ยครับชาร์จไฟด้วย เลยพี่ ได้ เนินมันเยอะไหมพี่ไปทะเลน้อยเนี่ย งั้นแปลว่าตั้งแต่นี้ไปถึงหาดใหญ่นี่ไม่มีเนินแล้วเนาะ
ไม่มีเลยเรียบสนิท
โอเค
ถ้าไปทางนี้นะ
อ่าฮะ ได้ขอบคุณครับโชคดีครับ ขอบคุณครับ มีแต่ภาพนักปั่นครับได้คุยกันประมาณหนึ่งของปากของคอแต่พี่เขาชวนเขาไปกางเต็นท์ในหมู่บ้าน สโมสรแต่ว่า เรารู้สึกว่า วันนี้เราอยากแบบ พักกลางเมืองหาอะไรกินถ้าเป็นแบบถ้าเป็นที่อื่นที่ไม่ใช่ในเมืองนี่คงเข้าไปพักแล้ว แล้วก็ ไม่อยากรื้อของครับเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ร้อยโลถ้ามัวกางเต็นท์เก็บเต็นท์ใช้เวลากางสักเกือบชั่วโมงเก็บอีกเกือบชั่วโมง มันเวลามันหายครับ
ตอนนี้เราก็ต้องเร่งปั่นเข้าเมืองเพื่อฝ่าการจราจรคับคั่งในเมืองเพื่อหาที่พักกันแล้วล่ะครับ และเราก็เจอที่นี่ครับ หลังจากไปหามา สองสาม ที่ ที่พักในเมืองนั้นราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ห้องพักคือเท่าไหร่ครับ
เอาห้องวีว่า
อ๋อห้องถูกสุดเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบเหรอมาคนเดียว
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
เช้าเหรอเราไม่มีถูกกว่านี้หรอ สี่ร้อยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีทีวีเอาไหมมีแอร์มีน้ำอุ่นแต่ไม่มีทีวี
อ่าทีวีไม่ดูอยู่แล้วครับ โอเคสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ครับ วันนี้เราจะได้อาบน้ำอุ่นแล้ว ว้าวในรอบยี่สิบวันแล้วก็ นี่ครับห้องสี่ร้อยห้าสิบบาท มีแอร์ครับ เดือนเป็นกี่หกร้อยแล้วอันนี้คือที่เด็ดครับที่โอเคคือมีโรงรถเป็นของตัวเองครับ นี่ครับฟินแล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงปลายทางแล้วไปหาอะไรกินก่อน
และฝนก็พรำลงมาเช่นเคย ตอนนี้เราปั่นมาได้แล้ว เก้าร้อยสามสิบสาม กิโลครับ วันพรุ่งนี้เราจะไปทะเลน้อยพัทลุงกัน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ